กราบเรียนเชิญท่านวิสุทธิ์จรบุรีครับปลัดอำเภอแม่แตงนะครับ ผู้แทนในอำเภอแม่แตงนะครับ ขึ้นกล่าวเปิดการประชุมนะครับ และขอเรียนเชิญท่านรองศึกษาธิการนะครับ ท่านรองจินดากำลังประสิทธิ์ครับ ขึ้นกล่าวรายงานต่อท่านประธานครับขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านวิสุทธิ์จอมบุรีปลัดอำเภออาวุโส ผู้แทนท่านนายอำเภอแม่แตง ท่านศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลตำบลสันมหาพล คณะผู้บริหารและผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านค่ะ ดิฉันจินดากำลังประสิทธิ์ค่ะรองศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ในนามของผู้จัดกิจกรรม ในการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบายการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาของอำเภอแม่แตงในวันนี้ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด ตามที่จังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาค ความเท่าเทียมทางศึกษาในพื้นที่อำเภอแม่แตง ภายใต้ชื่อแม่แตง Sandbox โดยมีเป้าหมายเพื่อติดตามช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา พื้นที่อำเภอจำนวน 1,150 คนให้กลายเป็นศูนย์ ตามมาตรการจักซอกยู่จังหวัดเชียงใหม่ โดยดำเนินการทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกัน คือขั้นตอนการตรวจสอบความถูกต้อง ความซ้ำซ้อนของข้อมูล การลงพื้นที่ติดตามค้นหาความร่วมมือของหน่วยงานในพื้นที่ การประเมินสภาพความต้องการในการช่วยเหลือ การบูรณาการความช่วยเหลือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และการติดตามผลการช่วยเหลือ การประชุมครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมสรุปผลการติดตามค้นหา เด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษา โดยดำเนินการทั้งหมด 13 ตำบลของอำเภอแม่แตง ผู้แทนที่เข้าประชุมครั้งนี้ก็คือผู้แทนจากทีมสหวิชาชีพของจังหวัด ผู้แทนจากทีมสหวิชาชีพของตำบล ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลและหน่วยงานการศึกษา ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบายการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาอำเภอแม่แตง แม่แตง Sandbox และให้ขวัญกำลังใจแก่คณะทำงานที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านกรมพันธ์เวรุสาโรจน์ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านรองศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลตำบลสันมหาพลผู้บริหารคณะทำงานและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในการประชุมในวันนี้และรวมถึงการขับเคลื่อนนโยบายการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันทางการศึกษาอำเภอแม่แตง การจัดกิจกรรมวันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในกระบวนการมีทั้งหมด 5 ขั้นตอน อันนี้เป็นกระบวนการแรก การขับเคลื่อนนโยบายที่บริหารจัดการเชิงพื้นที่ในพื้นที่ 13 ตำบลของอำเภอแม่แตง ข้อมูลที่ได้ จากทีมผู้สำรวจในการลงพื้นที่ค้นหาตรวจสอบ ยืนยันข้อมูล การสัมภาษณ์เด็กและเยาวชน รวมถึงผู้ปกครอง ได้รับทราบเหตุผลความจำเป็นสภาพปัญหา ความต้องการ รวมถึงการลงระบบ Thailand Zero Dropout ตลอดจนรับทราบถึงปัญหาอุปสรรคการดำเนินงาน เพื่อนำไปสู่ กระบวนการประเมินสภาพปัญหาความต้องการ การช่วยเหลือการจัดการรายการมี ที่เหมาะสมกับบริบทของเด็กแต่ละราย ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิต อย่างไรก็ตามในการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ทุกหน่วยงานจะต้อง ร่วมกันช่วยกันนะครับ ในการช่วยเหลือหน่วยงานดังกล่าว ต้องให้ความสำคัญ และให้ความร่วมมือ เป้าหมายเพื่อให้เด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษาจำนวน 1,150 คน ในพื้นที่ 13 ตำบลของอำเภอแม่แตงกลายเป็นศูนย์กับผมขอชื่นชมในความทุ่มเทจริงจัง และความร่วมมือของคณะทำงานทุกภาคส่วน ขอเป็นกำลังใจในการทำงานสู่ความสำเร็จเพื่อเด็กและเยาวชนอำเภอแม่แตง และขอ อวยพรให้การประชุมในวันนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับกับผมขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนนโยบายการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาอำเภอแม่แตงณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ